เป็นคำทำนายโดยรวม ไม่ใช่การทำนายส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีธาตุดินค่ะมังกรพฤษภ กันย์ที่อยู่ในราศีลัคนาดาวศุกร์ประจำช่วงวันที่ 11-20 มิถุนายนนี้นะคะ การทำนายมีทั้งหมด 3 part คนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่ Time stamp อยู่ใต้ description box แล้วก็คอมเมนต์ปักหมุดนะคะ ถ้าสะดวกจะปักไว้ให้ โอเค เริ่มกันที่ part คนโสดธาตุดิน สถานการณ์ความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ 9 ถ้วย Emperor 7 ถ้วย ช่วงนี้ อะไรอะไรก็เข้ามาให้ได้เลือกสรร แต่ด้วยความที่เลือกสรรเราก็ช่างเลือกด้วยสิ คุณก็ high standard อยู่แหละ คุณมี standard คุณมีมาตรฐานของคุณชัดเจน คนที่เข้ามาเยอะก็จริง 2-3 คนอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ยังไม่มีใครนะ ที่จะเข้ามาได้อะนึกออกไหมเหมือนกับว่า ไม่ได้มีใครที่สามารถผ่าน เกณฑ์ได้เลย แล้วแต่ละคนอาจจะทรงแนวเจ้าชู้บ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยซึ่ง คุณสามารถอ่านพวกเขาออกหมดอะ คุณสามารถดูออกเลยว่าคนนี้เป็นยังไงคนนั้นเป็นยังไงซึ่งคุณ ตัดสินมาเลยว่าเหมือนคนเนี้ยคนพวกเนี้ยไม่รอดไม่ผ่าน ไม่ผ่านไม่โอเค ตอนนี้คุณเป็นเหมือนนายของความรู้สึกตัวเองอะคุณจะไม่ยอมเป็นทาสคุณหรอกค่ะนึกออกปะแบบว่า คุณจะไม่ยอมให้อะไรมีอำนาจเหนือมากกว่าคุณ คุณรู้สึกอะไรยังไงคุณรู้ตัว และคุณก็ไม่ยอมให้ความหลงไหลหรือคนนู้นคนนี้หรืออะไรใดๆชักจูงให้คุณจะต้องทำอะไรในสิ่งที่คุณไม่อยากจะทำ นั่นเอง เด่นๆที่เข้ามาจะเป็นชาวต่างชาติก็เด่นนะคะเพศเดียวกันก็เด่นด้วยแล้วก็คนที่อายุต่างกันก็เด่น คือมีคนเข้ามามากกว่า2คนขึ้นไปอะนะคะ ส่วน คนเหล่านี้เราไม่เปิดนะเพราะว่ายังไงก็ไม่รอดไม่ผ่านตาคุณแต่เผื่อคุณมีคนในใจมีคนที่คุณคิดถึงอยู่เอาคนคนนั้นแล้วกันนะ สถานการณ์ความรักเขาเป็นยังไงคะ คนในใจคุณอะ Strength 1ถ้วย9ดาบ The Star ก็เป็นคนฮอต ก็เป็นคนฮอตฮิตติดชาร์ตเหมือนคุณ คุณก็ฮอตฮิตติดชาร์ตเขาก็ฮอตฮิตติดชาร์ตคือมันมีความคล้ายกันอะคุณกับคนคนนี้ มีความ independent ในตัวเองคุณก็ independent ในตัวเองเขาก็มีความ independent ในตัวเขา มีคนเข้ามาเรื่อยๆนะคะ แต่เขาไม่เปิดใจ ไม่เปิดใจ เป็นคนชอบหว่านเสน่ห์ เช็คเสน่ห์เขาเรียกอะไรนะ เช็คเรตติ้งนะคะ แต่ก็ชอบอยู่เป็นโสดมากกว่า เขารู้สึกว่าอยู่แบบเนี้ยเขาก็มีความสุขดี แล้วก็ happy มากกว่า ไม่จำเป็นต้องมีแฟน มีแฟนแล้วก็ทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจ เวลาเขาชอบใครแล้วเขาจะชอบรู้สึกว่า เขาไม่สบายใจ เขาจะเป็นกังวล แล้วเขาไม่ชอบความรู้สึกแบบนั้น นั่นเอง ฉะนั้นเขาก็เลยชิลไปเรื่อยๆนะคะ ชิลๆจอยๆ 3ใบกับคนโสด มีใครบางคนอยากจะขอโทษคุณ แล้วก็รู้สึกผิดเกี่ยวกับคุณนะคะ อาจจะเป็นคนที่เข้ามาหรือเป็นคนเก่า ซึ่งคุณก็ไม่ได้ถือโทษอะไร แล้วคุณก็ปล่อยชิลปล่อยจอย แล้วทุกวันนี้ฉันก็ขออยู่กับปัจจุบันนะคะ บางคนอาจจะมูเตลูขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรอย่างเงี้ย ใดๆนะคะ จะเกี่ยวกับความรักหรือไม่ไม่รู้นะคะ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรแบบนั้น ขอคนเมื่อกี้ละกันนะคะ คนในใจคุณเมื่อกี้เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะ ในช่วงนี้ High Priestess คนคนนี้ยังไม่ได้ลืมคุณ เขายังคิดถึงคุณ ยังมีการมาส่องคุณอยู่นะคะ บางคนเนี่ย ยังมีการพูดถึงคุณอยู่ คือถ้าคุณกับเขายังคุยกันอยู่อะ แบบว่ายังไงอะ ไม่ใช่คนเก่า แต่เป็นคนใกล้ๆเคียงๆที่คุณชอบเขาหรือรู้สึกอะไรเงี้ย ยังมีการสื่อสารกันอยู่อะ มันจะเป็นลักษณะนั้นนะ ยังไม่ได้จบไม่ได้เอ็นอะ ค่อนข้างชัดไปในทิศทางนั้น เขาโอเคที่อยากจะคุยกับคุณนะ แล้วเหมือนเขาก็อยากจะเข้าใกล้คุณเหมือนกัน ในเรื่องของการสื่อสารเขาอาจจะเก็บอาการน่ะ แต่เขารู้สึกได้นะว่าคุณแปลกๆ เขาเซนส์ได้ถึงอะไรบางอย่างเวลาที่คุยกับคุณ เขารู้สึกว่าคุณต้องคิดอะไรหรือรู้สึกอะไรกับเขาหรือเปล่า แต่เขาก็ไม่อยากที่จะคิดมากไปอ่ะ เหมือนเขา bias กับเซนส์ของเขาอะค่ะ ว่าเขาแบบคิดมากไปเองมั้ง เธออาจจะไม่ได้คิดอะไรกับฉันอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้วก็คิดแหละ แต่มาดูกันว่าคุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขาคนนี้ สามดาบ คุณเคยชอบเขาแล้วคุณก็ตัดใจไปแล้ว คุณเคยชอบเขาคุณตัดใจไปแล้ว แต่เขายังไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวรู้ความรู้อะไรใดๆ หรือถ้าเขารู้ก็คือก็ทำเป็นไม่รู้นะคะ แต่เขาก็ยังอยากจะคุยกับคุณอยู่นะ หรือมีเรื่องราวที่จะต้องคุยกันอย่างเช่น มีโปรเจกต์ที่ต้องจำด้วยกัน หรืองานที่ต้องมีการประสานงานกันอยู่ ฝั่งคุณคุยกับเขาได้นะ คุณพยายามปล่อยใจชิลๆจอยๆ คุณพยายามตัดใจแล้ว ซึ่งจากหน้าไพ่มองว่าคุณก็ทำใจได้แล้วนะ ทำใจในการตัดใจจากเขาได้แล้ว ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรนะคะ แต่จะยังเป็นคนในใจแค่นั้นนะ นิดนึง บทสรุปและไพ่แนะนำนะคะ คนโสดธาตุดิน อะไรใหม่ๆที่เข้ามาก็ยังไม่ถูกอกถูกใจนะคะ ช่วงนี้เลยอาจจะเน้นไปในเรื่องของการทำงาน make money ทำงาน โฟกัสเรื่องงาน เรื่องสังคมรอบข้างไปก่อน เด่นกว่าเรื่องความรักมากนะคะ ไม่มีอะไรมากค่ะสำหรับคนโสดธาตุดินรอบนี้ ชิลๆนะคะ Release your ex เขาบอกว่าคุณอาจจะยังเคลียร์พลังงานเกี่ยวกับคนเก่าๆหรือคนในใจของคุณไม่หมด ซึ่งก็ถามว่าถ้ามาในถึงจุดนี้แล้วก็ถือว่าทำได้ดีขึ้นนะคะ ถือว่าทำได้ดีขึ้นอาจจะค่อยๆเคลียร์ความรู้สึกไปมากกว่านี้ <coughs> เพราะว่าเหมือนคนคนนี้อาจจะ มีปมอะไรบางอย่างให้กับคุณลึกๆข้างในคุณต้องไปถามตัวเองดูอะค่ะ Getting to know each other มีคนเข้ามา อยากจะทำความรู้จักกับคุณ แต่ก็นั่นแหละ คุณรอคนที่จะเป็น religion factor คนที่จะเป็นคู่ของคุณ คนที่คุณจะรู้สึกได้ถึงจิตวิญญาณ ซึ่งคนคนนั้นอาจจะยังไม่ได้มา คุณรอคนคนนั้น ถ้าไม่ใช่คนแบบ ที่คุณเซนส์ได้ถึงข้างในลึกๆอะ คุณอาจจะยังไม่เปิดนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ part คนโสดก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนคุยนะคะ สถานการณ์ความรักฝั่งคุณนะ 10 ไม้เท้า 5 ถ้วย ในถ้วย 5 ดาบ Energy ตึง Energy เครียด Energy รู้สึกอึดอัด Energy ของความรู้สึกว่าสถานการณ์ของคุณเนี่ยมันมีอะไรหลายๆอย่างที่คุณแบกเอาไว้ เกี่ยวกับคนคนนี้ ขออนุญาตเลื่อนนิดนึง คุณแบกเอาไว้เกี่ยวกับคนคุยคนนี้ คุณอึดอัด คุณหนักใจ คุณรู้สึกว่าเขาเปลี่ยนไป เขาเปลี่ยนไป เขาไม่เหมือนเดิม เขาดูห่างเหิน เขาดูตอบช้า เขาดู หายไปบ้าง โดยเฉพาะช่วงปลายไตรมาสเนี่ย มันมีความรู้สึกหรือ energy ที่คุณรู้สึกว่ามีขาดการแบบ มาหายหาย หายไปเลยแบบคุณต้องการจะรู้อะจนบางที ไอ้ความที่อยากจะรู้ตรงนั้นอะมันเป็นการที่คุณตัดฉึบดีกว่า คือไม่รู้แล้วอยากจะไปก็ไปละกัน จะมาโกสเกิร์ตอะไร อยากจะไปก็ไปเลยละกัน ถ้าจะกลับมาทักมาคุยคุณเลือกที่จะไม่ตอบ คุณจะเลือกที่จะไม่ตอบไม่คุยในเมื่อก่อนหน้านี้คุณคุยไปแล้วแล้วเขาหายไปไหนไม่รู้จนคุณรู้สึกว่าไอ้วิถีแบบเนี้ยคุณไม่สะดวกจริงๆ คุณไม่สะดวกที่จะอยู่ในวิถีแบบนี้ คุณสะดวกอยู่ในวิถีที่ สม่ำเสมอ คุยสม่ำเสมอคุยเพื่อมีจุดหมายปลายทางอะไรใดๆก็ว่าไปแต่คุณไม่สะดวกอยู่ในความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณรู้สึกว่า กำลังถูก control อยู่ manipulate อะไรสักอย่างอยู่คุณไม่โอเคกับสิ่งนั้น สถานการณ์ความรักฝั่งเขาเป็นยังไงบ้างคะ Your Fortune โอเค ช่วงที่คุณกำลังรู้สึกหนักอกหนักใจหรือแบกทุกอย่างอยู่เนี่ยหรือรู้สึกสับสน ในความสัมพันธ์ตรงนี้ เขากำลังพัฒนาอะไรอยู่กับใคร มีการขับเคลื่อนอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์อยู่กับใครอีกคนหนึ่งที่เป็นคนที่ก็คุยอยู่ก็มากกว่าหนึ่งคนที่เขากำลังศึกษาอยู่ แล้วช่วงที่เขาหายไป นั่นแหละมันก็เป็นช่วงเวลาที่เขากำลังไปพูดคุยกับใคร คือเขากำลังดีอยู่กับคนที่มากกว่าหนึ่งหรือสองคนขึ้นไป ในที่นี้ฝั่งเขาก็จะมี ที่เป็นธาตุเด่นๆก็คือ ธาตุลมธาตุน้ำนะคะกุมเมถุนตุล มีนกรกฎหรือพิจิกที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ โอเค3ใบนะคะ3ใบ คุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากเป็นคนที่ ให้ความรักไปแล้วถูกมองว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่มีคุณค่าน่ะ นึกออกไหม เวลาคุณรักคุณชอบคนคนนี้คุณก็อยากที่จะ support อยากที่จะได้รับความรู้สึกการห่วงใยสิ่งที่คุณพยายามให้เขาอะมันคือสิ่งเดียวกันกับที่คุณก็ต้องการจากเขานั่นแหละแต่ว่าคุณรู้สึกว่าเขาไม่ได้เห็นคุณค่าตรงเนี้ยจนคุณมองว่า อะ ถ้าอย่างนั้นก็ แยกย้ายแล้วกันอโหสิกันแล้วกันกรวดน้ำกันไปแล้วกันให้มันแบบ จบๆไป คุณไม่อยากไปเสียความรู้สึกกับอะไรแบบนี้อีกอะไรประมาณนั้นนะคะ จากหน้าไพ่ เขาคิดว่ารู้สึกยังไงกับคุณบ้างคะ 10ไม้เท้า High Priestess เขาก็รู้ว่าเขามีอะไรบางอย่างปกปิดปิดบัง เขารู้สึกหนักใจกับสิ่งเหล่านี้ แล้วเขาก็รู้ว่าคุณก็น่าจะสงสัย ในตัวเขาในเรื่องนี้เหมือนกัน แต่เขาแก้วิธี หรือเขาเรียกว่าอะไรนะ แก้ไขโดยการโมโหกลบเกลื่อน หรือการนิ่ง หรือการเงียบ แล้วก็แอบหงุดหงิดคุณ แอบหงุดหงิดที่คุณไม่พอใจเรื่องอะไรอย่างเงี้ย หรือคุณอาจจะมีคำถาม หรือคุณอาจจะมีความคิดในเรื่องของการที่เขามีช้อยส์ มีตัวเลือก หรือทำอะไรในเงาลับ ในความมืด อะไรลับหลัง อะไรประมาณเนี้ย เขาไม่พอใจ เขาไม่พอใจ ฝั่งคุณคิดว่ารู้สึกยังไงกับเขาบ้างคะ เหมือนคุณรู้สึกว่าเขาทำให้คุณรอ เขามีคำพูดอะไรสักอย่างที่ทำให้คุณรออะไรสักอย่างเกี่ยวกับเขา แต่ตอนนี้คุณไม่อยากรอละ คุณเคยรู้สึก มากๆกับเขาจริงๆ คุณอยากจะเป็นแฟนเขา คุณอยากจะคอมมิตเมนต์กับเขาจริงๆ แต่วันเนี้ยเหมือนทำให้คุณได้รู้แล้วค่ะว่า ไอ้สิ่งที่คุณโหยหาหรือสิ่งที่คุณอยากต้องการน่ะ คุณเอามาให้ตัวเองดีกว่า คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะอยู่กับตัวเองล่ะ คุณอยากจะมาเคลียร์ energy ของตัวเอง บางคนอาจจะอยากนั่งสมาธิ อยากจะปรับจูนจิตใจของตัวเอง ฮีลอะไรบางอย่าง เพื่อเจอคำตอบ กุญแจคือคำตอบในความสัมพันธ์นี้ว่าคุณควรจะยังไงต่อ นะคะ บทสรุปและไพ่แนะนำ ห้าไม้เท้า บางคนบางคู่มีโอกาสที่อาจจะมีคอนฟ lict กันเกิดขึ้นหรือการทะเลาะนะคะ หรือมีปากเสียงกันเล็กๆน้อยๆในที่นี้ แต่เหมือนเขาจะมีการให้ความหวังบางอย่างกับคุณต่อ ถ้าไพ่ไม่สลับนะ ฝั่งเขาก็อาจจะมีการให้ความหวัง และอาจจะทำให้คุณบางคนในที่นี้เกิดความหวังและเกิดการอยากจะไปต่อในความสัมพันธ์ ก็มีโอกาสที่จะเป็นเช่นนั้นได้เช่นเดียวกัน นะคะ Deception ความสัมพันธ์ที่มีการใส่หน้ากากหรือความไม่จริงใจ ไพ่บอกว่า let go of control issue ปล่อยไปค่ะ มันไม่ใช่สิ่งที่เราจะสามารถไปควบคุมอะไรได้ มันอยู่เหนือการควบคุมของคุณแล้ว ไพ่บอกว่าให้รักตัวเองก่อนนะคะ Love yourself first ค่ะ รักตัวเองก่อน แล้วคุณจะรู้ว่าคุณต้องการอะไร แล้วคุณจะรู้ว่าคุณ deserve อะไร คู่ควร <coughs> คู่ควรกับอะไร นะคะ คุณไม่ใช่ emotional ของคุณ ตัวคุณคือตัวคุณในวันนี้คุณรู้สึกเสียใจ ดีใจ ร้องไห้ เครียด ซึมเศร้า มันคือความรู้สึกแต่มันไม่ใช่ตัวคุณ บางคนอาจจะสับสนในตัวเอง จะตัก แรงมนุษย์ต่างดาวแรงเบอร์ <coughs> มนุษย์ต่างดาวแรงเบอร์ คือไม่ต้องไปสนใจมันอะเหมือนแบบ เขาไม่ได้ deserve คุณอะ หยุด ที่จะทำในสิ่งที่มันเหมือนเดิมอะ ทำสิ่งเดิม คำตอบมันก็เหมือนเดิม ให้โอกาสอะไรเดิมๆหนังสือเล่มเดิม อ่านเหมือนเดิม เหมือนเดิม มันก็ยังเหมือนเดิมอยู่อย่างนั้น นั่นเอง นี่คือสิ่งที่ไพ่แนะนำนะคะ โอเค แล้วบทสรุป part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ประมาณนี้ค่ะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปค่ะ part ของคนมีคู่ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรักนะคะ สถานการณ์ความรักในฝั่งของคุณค่ะ 9 ถ้วย The Hangman 8 ไม้เท้า High Priestess จะต้องมีการ คุยอะไรกันอะ บางคนเป็นคู่รักแบบ LGBT LGBTQ LGBTQ+ ใดๆนะคะ คุณคิดมานานละ คุณคิดมาสักพักหนึ่งแล้วคุณคิดไม่ตก คุณพยายามคิดในหลายมุมมอง คิดในแบบนี้ คิดในแบบนั้น คิดในแบบนู้น แต่ก็คิดไม่ออก จนรู้สึกว่าต้องคุยแล้วแหละ มีเรื่องต้องคุยกันเป็นสิ่งที่คุณ กังวล เป็นสิ่งที่คุณสงสัย เป็นสิ่งที่คุณหนักอกหนักใจ อาจจะเป็นในเรื่องบางคนอาจจะเป็นปัญหาในเรื่องของการเงิน อะไรลับๆล่อๆ บางคนเป็นในเรื่องของบุคคลที่3ที่4ใดๆ แล้วคุณรู้สึกว่าคุณจะเซนส์แรงมากในช่วงนี้ และเซนส์นั้นอาจจะทำให้คุณหนักใจ เพราะคุณกลัวมันจะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า หรือถ้าไม่จริง ฉันคิดมากไป ฉันรู้สึกไม่สบายใจ อึดอัด ช่วงนี้หนัก หนักและกังวล ต้องปล่อยวาง แต่ยิ่งคุยแล้วยิ่งรู้สึกเห็นถึงพิรุธ คุยแล้วยิ่งรู้สึกเห็นถึงความผิดปกติ ที่ก็ยังไม่ได้คำตอบที่ชัดเจน แต่กลายเป็นว่าได้คำตอบที่ทำให้คุณรู้สึกกังวลมากกว่าเดิม จากฝั่งเขา ในสิ่งที่คุณถามไป ขอดูสถานการณ์ฝั่งเขาหน่อยนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง สามถ้วย ปาร์ตี้เยอะจัง ช่วงนี้เจอเพื่อนบ่อย สังสรรค์บ่อยนะคะ ช่วงนี้สังสรรค์บ่อย คือจากหน้าไพ่เขาพยายามจะ balance เวลาให้มันพอดีกับคุณนะ หรือเป็นการ treat คุณ 5 แล้วก็ใช้เวลากับตัวเองให้ happy อีก 5 ให้มัน balance กัน 5 5 อะไรเงี้ย ซึ่งโอเคละมันจะไม่ได้เป๊ะขนาดนั้น แต่ว่าเขามองว่าเขาพยายามที่จะ ไม่เอาเปรียบคุณมากเกินไป หรือ จะไม่แคร์คุณเลยก็ไม่ใช่ ก็คือก็แคร์คุณเหมือนกัน แล้วเขารู้สึกว่า คือหน้าไพ่อะแปลกนะ ในการสื่อสารครั้งนี้เขาก็พยายามอธิบายอภิปรายนะคะอภิปรายและอธิบายกับคุณอย่าง จากหน้าไพ่มันก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนแต่ฝั่งคุณอาจจะรู้สึกว่า มันยังมีอะไรกำกวมมันยังมีอะไรที่ยังทำให้คุณกังวลใจหรือยังหนักอกหนักใจมากกว่าเดิมอยู่ ซึ่ง เหมือนเขาแอบดีใจอะในสิ่งที่คุณเลือกที่มาถามเขาอะค่ะแล้วเขาก็ดูชิลดูปลดล็อกตัวเองก็ไม่ได้หนักอกคือคุยก็คือจบตรงนั้นอะไรเงี้ย ขอดูหน่อยทำไมเขาดู happy ดีใจ เขารู้สึกว่าสิ่งที่ทำให้เขารู้สึก happy ดีใจที่ได้มีการพูดคุยคือมองว่า คุยตอนนี้ดีกว่า ที่มีปัญหาทีหลังคุณเก็บเก็บเก็บแล้วมาระเบิดใส่เขาถ้าคุยกันตอนนั้นมันคงจะไม่ใช่ emotional แบบนี้มันคงไม่ได้คุยง่ายแบบเนี้ยเพราะถ้าตอนนั้นคุณเลือกที่จะเก็บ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 แล้วมาระเบิดใส่เขาอาจจะทำให้ สถานการณ์เปลี่ยนไปก็ได้อาจจะจบกันไปเลยก็ได้หรือมีปัญหากันที่แบบ ไปเลยก็ได้อะนึกออกไหมก็เลยทำให้เขารู้สึกมีอะไรก็คุยกันตรงๆมันก็เป็นเรื่องที่ดีอะไรอย่างเงี้ย ขอดู3ใบ คนมีคู่ไม่รับฟัง การไกล่เกลี่ยนี้มันมีคนหนึ่งที่ไม่รับฟังอยู่ นะคะมีคนหนึ่งที่ไม่รับฟัง คือเหมือนจะฟังแต่ก็ไม่ได้ฟังอะ ทั้งนี้ทั้งนั้นไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณกับเขา คุณหรือเขาคนใดคนหนึ่ง ที่ไม่ฟังอีกฝ่ายอาจจะมีท่าทีเหมือนฟังแต่สุดท้ายก็ไม่ได้ฟัง แล้วก็อาจจะรู้สึก แย่กับอีกคนหนึ่งไปเลยจากการไกล่เกลี่ยครั้งนี้ ต่อไปเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้าง Tower สี่ดาบ เขาก็นึกว่าจะเป็นเรื่องใหญ่เหมือนเขาก็ตกใจที่คุณเลือกที่จะถามแต่ก็แอบดีใจที่ก็ได้มีการพูดคุยกันอย่างเข้าใจ อย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าดีที่มันไม่ได้เป็นแบบช่วงเวลาของการแบบเก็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 บแล้วมาระเบิดทีเดียว มันก็เป็นอะไรที่ดีตรงนั้นแต่ก็แอบหนักใจตรงที่ว่าเฮ้ยคุณก็เป็นคนที่ก็คิดมากเหมือนกันนะคุณก็เป็นคนที่ก็กังวลเหมือนกันนะแต่ในขณะเดียวกันฉันก็ยังเป็นคนสำคัญในใจเธออยู่นะอะไรประมาณเนี้ย ก็มีทั้งความ ลำบากใจปนความดีใจอะไรอย่างเงี้ยในความเป็นเขาอะนะคะ ส่วนตัวคุณคิดและรู้สึกยังไงบ้างกับเขาแปดไม้เท้า The World Hermit คือคุณรู้สึกว่าโอเคแหละ ชีวิตคุณมันก็ไม่ได้มีแต่เขาอะคุณก็มีงานมีอะไรให้ทำก็จริงแล้วคุณรู้สึกว่า คือต่างคนต่างมีกิจกรรมของตัวเองอะ มี part ของตัวเอง แต่คุณรู้สึกว่าคุณก็เหงาอยู่ดี ในการที่เขามา take action ให้เวลากับคุณหรือให้ความสนใจกับคุณ แต่คุณรู้สึกว่ามันไม่เหมือนเมื่อก่อน คุณรู้สึกได้ถึงความแฟร์กับเขานะ แต่คุณก็รู้สึกว่ามันยังมีอะไรบางอย่างที่คุณยังไม่รู้ และคุณอยากจะรู้ อะไรอย่างเงี้ย คุณพยายามที่จะสงบสติตัวเอง คุณพยายามที่จะ เคลียร์กับ <coughs> ความรู้สึกของตัวเอง ก่อนที่จะมีการพูดคุยหรือตัดสินเขาเป็นไปในทิศทางใดๆ นั่นเอง คือคุณไม่ได้ตัดสินเขาจากความรู้สึกหงุดหงิดอะ คุณพยายามเคลียร์กับตัวเองก่อน ก่อนที่คุณจะคิดว่ามันเป็นอย่างนี้ อย่างนั้น ยังไง นั่นเอง นะคะ อ่ะ บทสรุป ขึ้นมาหมดเลย 3 ใบ 10 ถ้วย คือความสัมพันธ์นี้ยังไงมันต้องมีการคุยกันนะ ซึ่งจากที่ดูนะคะ จากหน้าไพ่ที่ออกมาเนี่ย คือการคุยครั้งเนี้ย หลังจากนี้ผ่านไปอ่ะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันมีความเหมือนแน่นขึ้นมานิดนึง เพราะว่ามันมีการเคลียร์ใจเรื่องนี้ผ่านไป บวกกับว่า คือเคลียร์ใจแล้วอ่ะ แล้วยังไงต่อ คือการ balance ค่ะ balance ความรู้สึกความคิดแล้วก็สถานการณ์ต่อ แต่ถ้าไม่มีการ balance บางที ไอ้ความสุขหรือความสบายใจหลังจากเนี้ยมันอาจจะไม่ได้เต็มที่แบบนี้ก็ได้ นั่นเอง นั่นเองอีกแล้ว ฉะนั้นมันต้องไปด้วยกันระหว่างการ take action คือการลงมือทำ คือการแสดงออก การลงมือทำอะค่ะ การกระทำอะ มันเป็นสิ่งสำคัญ นะคะ มันถึงจะทำให้ เฮ้ย มันเป็นอย่างนี้หรือเป็นยังไงกันต่อ คือการกระทำ ไพ่ soulmate ขึ้นคุณกับเขาเป็นลักษณะของคู่กันนะคะ เป็นลักษณะของเนื้อคู่ แล้วไอ้เรื่องนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่ทำให้คุณกับเขารู้จักกันมากขึ้น เนี่ยเหมือนเขาจะแปลกใจในสิ่งที่คุณเลือกที่จะหยิบมาพูดเลย แสดงว่าก่อนหน้านี้คุณหรือเขามีการเก็บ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  ถึงจะมาระเบิดตุ้มพูดทีเดียวอะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้ได้เห็นในอีกมุมนึงของคน หรือได้เห็นในอีกเวอร์ชันหนึ่งของการปรับเปลี่ยน ตรงนั้นนั่นเองนะคะ โอเค คลิปของชาวธาตุดินก็ประมาณนี้ค่ะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ